มดตะนอยอวดดี
หนูๆรู้จักมดใช่ไหม พวกมดเนี่ย เวลามันจะไปไหน ก็มักจะเดินกันเป็นแถวไปอย่างมีระเบียบ เหมือนกับมดฝูงนี้เหมือนกัน
อ้าว พวกเราเหล่ามดตั้งแถว
อยู่นะอยู่ข้างหลัง
ไหน ลองนับจำนวนสมาชิกดูสิ
หนึ่ง สอง
สอง สี่
ห้า
หก เจ็ด แปด
เก้า
สิบ เอาละเอาละเอาละครบแล้ว งั้นมุ่งหน้า เดินตรงไปหาอาหารกินกัน นับหนึ่งสองสามแล้วเริ่มเดินได้เลยนะ ก้าวเท้าซ้ายก่อน เข้าใจไหม เอานะ พร้อม ซ้ายขวาซ้าย เอา ซ้ายขวาซ้าย
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
ฝูงมดเดินเรียงแถวกันอย่างเป็นระเบียบทุกวันทุกวันอย่างสามัคคี จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้ามดตะนอยเกิดรู้สึกเบื่อหน่ายกับการที่ต้องมาเดินตามมดตัวอื่นๆ มันอยากที่จะเดินไปไหนมาไหนเองตามลำพังอย่างมีอิสระ
เบื่อจังเลย ต้องมาคอยเดินตามกันอย่างเนี้ย ไม่มีอิสระเลย
ทำไม เราเดินไปไหนมาไหนด้วยกันอย่างเนี้ยก็ดีอยู่แล้วนี่นาถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็จะได้ช่วยกันทันยังไงเนี่ยฉันว่าปลอดภัยดีออกนะ
น่าเบื่อละสิไม่ว่า ฉันไม่อยากจะเดินไปไหนมาไหนเองบ้าง วันไหนอยากเดินก็เดิน ไม่อยากเดินก็นอน น่าสบายจะตายไป เออจริงสิ ฉันว่าเราลองเดินแยกออกจากแถวไปหาอาหารเองไหม ต่อไปเราจะได้ไม่ต้องมาอยู่ในคำสั่งของใครอย่างนี้อีกไงล่ะ
แต่ถ้าเราหลงทางล่ะมดตะนายเราจะทำยังไง
เดินไปเดินมา เดี๋ยวก็เจอทางกลับบ้านเองนั่นน่ะ ทำเป็นขี้กาดไปได้ ไปเถอะ
ฉันไม่ไปดีกว่าฉันว่าเดินตามแถวไปด้วยกันอย่างเงี้ยดีแล้วนี่มีเพื่อนเยอะๆอุ่นใจดีออก
ตามใจไม่ไปก็อย่าไปนะ มอสจะนอยอย่างฉันไปคนเดียวได้ไม่เห็นต้องงอเลยเชิญเดินตามแถวต่อไปเถอะชะ
นี่ระวังตัวให้ดีๆนะมอตนาย
มดตะนอยไม่ฟังเสียงร้องเตือนของเพื่อน กลับมุ่งหน้าเดินแยกจากแถวไปตามลำพังอย่างมุ่งมั่น
เฮ้ยเดินคนเดียวอย่างเงี้ยค่อยรู้สึกดีหน่อยไม่ต้องมีใครเกะกะหน้าเกะกะหลัง เหนื่อยแล้วนอนพักเอาแรงก่อนดีกว่าเรา นอนตรงใต้ต้นไม้นี่ไงแล้วนะ สบายจังเลย
ขณะที่เจ้ามดตะนอยกำลังนอนหลับสบายอยู่นั้น ได้มีเงายักษ์เงาหนึ่ง ค่อยๆเคลื่อนใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จนกระทั่งเจ้ามดตะนอยตกใจตื่นขึ้น
ใครน่ะเขาเป็นใครกันน่ะ
ฉันคือตัวกินมดนะแซ ฉันน่ะชอบกินมดตัวอ้วนที่อยู่ตามลำพังอย่างแกเนี่ยแหละ มามามาให้ฉันกินซะดีๆจะมด
อย่านะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาฉันกลัวแล้วฉันกลัวอย่ากินฉันนะอย่ากินฉันนะ
เอ๊ะจะวิ่งไปไหนฮะกลับมาให้ฉันกินเดี๋ยวนี้นะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีเพื่อนเพื่อนมดอยู่ไหนกันหมดเนี่ยช่วยฉันด้วยฉันกำลังจะโดนเจ้าตัวกินมดจับกินอยู่แล้ว
มดตะนอยตะโกนร้องจนสุดเสียงทำให้เพื่อนๆที่เดินเรียงแถวเกาะกลุ่มกันอยู่ได้ยินเข้า
เฮ้พวกเราพวกเรานั่นมันเสียงเจ้ามดตะนอยนี่นาร้องเสียงดังอย่างเนี้ยคงจะต้องมีอันตรายแน่ๆเลย
จริงๆด้วย งั้นพวกเราอ่ะรีบวิ่งเรียงแถวกันไปช่วยเจ้ามดตะนอยเพื่อนของเรากันเถอะเร็วเข้า
อ้าว
เฮ้ยเล่เฮ้ย เฮ้ยเล่เฮ้ย
ฝูงมดรีบวิ่งไปอย่างรวดเร็วเป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าตัวกินมดกำลังอ้าปากและกำลังค่อยๆหย่อนเจ้ามดตะนอยตัวน้อยลงไปในปากของมัน
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
หยุดนะเจ้าตัวกินมดปล่อยเพื่อนของฉันเดี๋ยวนี้
ปล่อยให้โง่เหรอ ฉันจะกินเพื่อนของแกเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ได้การแล้วพวกเราใช้แผนการขั้นสุดท้ายเข้าไปรุมกัดขาของเจ้าตัวกินมดให้มันปล่อยมดตะนอยเพื่อนของเราให้ได้
รับทราบปฏิบัติ
ฝูงมดเรียงกันเข้าไปรุมกัดขาของเจ้าตัวกินมดจนมันทั้งเจ็บทั้งแสบทั้งคันจนยืนไม่ติดรีบปล่อยเจ้ามดตะนอยแล้ววิ่งหนีหายเข้าไปในป่าทันที
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บคันด้วยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นยังไงบ้างมดตะนอยเป็นยังไงบ้างฮะ
ฉันไม่เป็นไรแล้วล่ะ ดีนะที่พวกเธอเข้ามาช่วยไว้ทันน่ะ ไม่งั้นนะป่านเนี้ยฉันคงต้องตกไปอยู่ในท้องของเจ้าตัวกินมดแล้วล่ะ ขอบใจมากนะ โอ้ ฉันไม่น่าอวดดีเดินแยกออกมาจากฝูงเลย เกือบไปแล้วไหมล่ะ เนี่ย พวกเธอจะว่าอะไรฉันไหม แต่ฉันจะขอกลับไปเดินในแถวอย่างเดิมน่ะ
พวกเราอะไม่ว่าอะไรหรอก ยินดีต้อนรับกลับฝูงมดของเราจ้า
แล้วเจ้ามดตะนอยก็กลับไปเดินร่วมแถวกับเพื่อนๆเหมือนเดิม มันรู้แล้วว่าไม่ควรที่จะแยกตัวออกไปไหนตามลำพัง เพราะอาจจะมีอันตรายได้ จากวันนั้นมาเจ้ามดตะนอยก็ไม่เคยเดินแตกแถวอีกเลย
หมีน้อยสร้างบ้าน
ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งในป่าที่แสนร่มรื่น มีเจ้าหมีน้อยเจ้าอารมณ์ตัวหนึ่ง มันมักจะมาอาศัยหลับนอนตอนกลางวันเป็นประจำ
อากาศเย็นสบายดีจริง ขอเอนหลังหน่อยดีกว่า
ขณะที่เจ้าหมีน้อยกำลังหลับสบายอยู่นั้น มีนกฝูงหนึ่งบินผ่านมาเกาะที่ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นพอดี
เอาล่ะพักพวก หยุดพักที่ต้นไม้นี้ก่อนก็แล้วกัน ถ้าหายเหนื่อยแล้วค่อยบินต่อ
โอ้ย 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 ฉันปวดท้องจังเลย สงสัยว่าท้องจะเสีย เมื่อกี้เนี้ยคงจะกินผลไม้มากไปหน่อย โอ้ย ไม่ไหวแล้วล่ะ ขอปล่อยตรงนี้เลยก็แล้วกันนะอ่ะอืออือโอ้ย ค่อยสบายขึ้นมาหน่อย
เจ้านกบังเอิญถ่ายลงมาโดนหัวเจ้าหมีน้อยซึ่งนอนอยู่ใต้ต้นไม้พอดิบพอดี เจ้าหมีน้อยตกใจตื่นขึ้นมาด้วยความโมโห
ใครน่ะ ใครแกล้งฉันน่ะ อ๋อ เจ้านกพวกนั้นนั่นเอง เจอดีแน่ นี่เจ้านก นี่ นี่ เฮ้ย ฉันอยู่ใต้ต้นไม้นี่
มีอะไรเหรอหมีน้อย
มีสิ พวกเธออะตั้งใจแกล้งฉันใช่ไหม
อะไรนะ แกล้งอะไรกัน
ตอนนี้ไง แกล้งอือร้อนมาใส่ฉันนี่ไง เห็นไหม ฉันเลอะเทอะไปหมดแล้วอะ
อุ้ย ฉัน เออโดนโทรเข้าเหรอเนี่ย โอ้ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่เห็นเธอจริงๆนะหมีน้อย
ไม่ต้องพูดมากหรอกนะ เธอตั้งใจจะแกล้งฉัน น้อย ถือว่าตัวเองเป็นนก บินอยู่บนท้องฟ้าแล้วจะมาดูถูกสัตว์เดินดินอย่างฉันเหรอ นึกว่าตัวเองเก่งนักหรือไงอ่ะ โธ่ ก็แค่ได้อยู่บนฟ้า ไม่เห็นจะวิเศษตรงไหนเลย ฉันเองก็อยู่บนฟ้าได้เหมือนพวกเธอ
เอ๊ะ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้แกล้งไม่ได้ตั้งใจ ก็ท้องมันเสียมันก็เลยรีบไปหน่อยไม่ทันมองไม่เข้าใจแล้วไงฮะหมีน้อย
นั่นน่ะสิ เอาเป็นว่าพวกเราขอโทษด้วยก็แล้วกัน ว่าแต่ว่าเมื่อกี้ฉันได้ยินเธอบอกว่าอยู่บนฟ้าเหมือนพวกนกอย่างฉันนั่นเหรอ เธอจะทำได้ยังไงกัน
นี่เธอดูถูกหมีน้อยอย่างฉันเหรอ ใครดูก็แล้วกัน ฉันจะต้องขึ้นไปอยู่บนฟ้าให้ได้เลย แล้วฉันจะต้องอยู่ในที่ที่สูงกว่าพวกนกอย่างเธอด้วย ใครดูเถอะ ชะ
ไม่เอาละชักจะพานไปกันใหญ่แล้วนะหมีน้อย จะทำอะไรก็ตามใจแล้วกัน ไปเถอะพวกเราบินไปเกาะต้นไม้ต้นอื่นกันดีกว่า
นี่อย่าหนีสิ โธ่ไม่แน่จริงนี่นา
ฝูงนกอ่อนใจกับนิสัยอันธพาลพูดไม่รู้เรื่องของหมีน้อย จึงพากันบินหนีไปเกาะต้นไม้ต้นอื่น
ชะ นึกว่าจะแน่ แต่ยังไงยังไงอ่ะ เราก็ต้องขึ้นไปอยู่บนฟ้านั่นให้ได้เลย เจ้าพวกน้องมันจะได้ไม่มาดูถูกเราอีก เอาล่ะ เราเริ่มหาไม้สร้างบ้านดีกว่า แต่เอ๊ะ ต้องใช้ไม้เท่าไหร่นะ ถึงจะสร้างบ้านให้สูงถึงบนฟ้านั่นได้อ่ะ หาให้ได้เยอะที่สุดก็แล้วกัน
และแล้วหมีน้อยก็เริ่มออกหาไม้มาได้จำนวนหนึ่ง แล้วรีบลงมือสร้างบ้านทันที
เดี๋ยวเถอะเจ้านกป้า เดี๋ยวพวกแกจะได้เห็นกันว่าหมีน้อยน่ะไม่ได้กระจอกอย่างที่พวกแกคิดซะหน่อย
ขณะที่หมีน้อยกำลังขมักเขม้นสร้างบ้านอยู่นั้น ลิงกับลุงกระรอกได้ผ่านมาเห็นเข้าพอดี
ทำอะไรอยู่เหรอ เจ้าหมีน้อย ท่าทางแข็งขันเชียว
ฉันกำลังสร้างบ้านอยู่นะลุงกระรอก เนี่ยฉันกะจะสร้างให้สูงกว่าต้นไม้ต้นนั้นอีกนะ
ให้สูงเท่าต้นไม้ต้นนั้นเลยเหรอ นี่ลิงว่ามันอันตรายอยู่นะหมีน้อย
ใครบอกล่ะ ฉันจะสร้างให้สูงกว่าต้นไม้ต้นนั้นอีก ให้สูงไปถึงท้องฟ้านู่นเลย ทีเนี้ยจะได้ไม่ต้องมีใครมาอึรถฉัน แล้วก็ดูถูกฉันอีก
ใครดูถูกกันเหรอหมีน้อย
ก็พวกน้องนอนไง เมื่อเช้าเนี้ยมันยังบินมาอึรถฉันด้วยนะ ฉันก็เลยตั้งใจจะสร้างบ้านให้สูงกว่าที่ที่พวกมันอยู่ให้ได้เลย
แต่อยู่ที่สูงๆน่ะมันก็อันตรายนะ
นั่นน่ะสิ แล้วนายจะสร้างบ้านให้สูงไปบนท้องฟ้าได้ยังไงกัน เธอเคยอยู่แต่ต้นไม้เตี้ยๆเท่านั้นนี่หมีน้อย
หมีน้อยทำได้นะ ลิงกับลุงกระรอกคอยดูบ้านของฉันก็แล้วกัน แต่ตอนเนี้ยอย่าเพิ่งมากวนฉันเลยนะ ฉันจะรีบสร้างบ้านให้เสร็จก่อนที่พวกนกจะบินกลับมา
หมีน้อยยังคงตั้งหน้าตั้งตาสร้างบ้านของมันต่อไป แต่เป็นบ้านที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นัก จนกระทั่งบ้านของมันค่อยๆสูงขึ้น สูงขึ้น จนสูงกว่าต้นไม้ต้นใหญ่ที่มันเคยอยู่ซะอีก
ยาฮู สำเร็จแล้ว ฉันสร้างบ้านที่สูงกว่าต้นไม้ต้นนี้แล้ว ลุงกระลอก ลุงกระลอก เจ้าลิง ตื่นออกมาดูบ้านของฉันสิ เร็วเข้า เร็วเข้าลิง ลิง ลุงกระลอกด้วย
โอ้ยโอ้ยอย่ากระโดดอย่างนั้นสิหมีน้อย เดี๋ยวก็ตกลงมาเจ็บหรอกสูงขนาดนั้นน่ะ
เย้ บ้านของฉัน บ้านของฉัน ฮ่าฮ่าฮ่าลาลาลา
โอ้โห สูงจังเลยอ่ะ เธอทำได้ยังไงเนี่ยหมีน้อย
บอกแล้วไง หมีน้อยทำได้ นี่นะ ฉันจะลองสร้างให้สูงขึ้นไปกว่านี้อีก
ลุงว่าสูงแค่นี้มันก็น่าจะพอแล้วนะ
มันต้องสูงได้อีกสินะ คอยดูนะลุงกระรอก
ขณะที่หมีน้อยกำลังดีใจกับบ้านหลังใหม่อยู่นั้น นกฝูงเดิมก็บังเอิญบินผ่านมา
เฮ้ย เจ้านกขี้ขลาด บินมาดูบ้านของฉันสิ เห็นไหมล่ะ ฉันสามารถอยู่บนที่สูงๆได้เหมือนพวกแกแล้ว และก็ต่อไปนะ ฉันจะสร้างให้สูงกว่าระดับที่พวกแกบินด้วย <laughs> อิจฉาละสิ
นี่หมีน้อย แต่บ้านของเธอดูไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะ
นั่นน่ะสิ ดูท่าทางคืนนี้จะมีพายุด้วย ฉันจะบอกอะไรให้นะ การอยู่บนที่สูงๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ บางครั้งนะ ฉันยังอยากลงไปอยู่พื้นดินอย่างพวกเธอเลย แต่ว่าฉันทำแบบนั้นไม่ได้
เงียบเถอะน่าไม่ต้องมาขู่ซะให้ยาก ฉันไม่กลัวหรอกนะ เพราะว่าฉันน่ะเป็นหมีน้อยผู้กล้าหาญอยู่แล้ว
งั้นก็เตรียมรับมือกับพายุคืนนี้ให้ดีก็แล้วกันหมีน้อยผู้กล้าหาญไปเถอะพวกเราบินไปหาที่หลบลมพายุกันดีกว่า
นี่หมีน้อย ลุงว่าคืนนี้เนี่ย ลงมานอนใต้ต้นไม้อย่างเก่าเถอะ ท่าทางพายุจะมาจริงๆด้วยนะ
นั่นน่ะสิ อยู่ข้างบนอย่างนั้นน่ะ น่ากลัวจะตายไปนะหมีน้อย
อย่าทำเป็นขี้ขลาดไปเลยนะ เจ้าพวกนกพวกนั้นน่ะ มันก็ทำเป็นขู่ไปอย่างนั้นแหละ นี่ลุงกระลอกกับเจ้าลิง กลัวก็กลับบ้านไปนอนกันเถอะไป โธ่เอ้ยไม่กล้าหาญเหมือนหมีน้อยเลย
งั้นลุงกลับก่อนนะ บ๊ายบาย แล้วระวังตัวด้วยล่ะ
มีอะไรก็ตะโกนบอกนะหมีน้อย ลิงไปละ ราตรีสวัสดิ์จ้า
และแล้วคืนนั้นหมีน้อยก็นอนหลับอยู่บนบ้านหลังใหม่ที่สูงที่สุดของมัน
แหม นอนอยู่บนที่สูงเนี่ยดีจริงๆเลยนะ อากาศก็ดีลมพัดเย็นสบายแถมยังเห็นดาวด้วย คืนนี้เราต้องฝันดีแน่ๆเลย แอมนอนดีกว่า พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาสร้างบ้านให้สูงกว่านี้อีก
หมีน้อยหลับไปเพราะความเหนื่อยอ่อน จนกระทั่งตกดึก
เสียงอะไรน่ะน่ากลัวจังเลย ทำไมบ้านของเรามันเอ็นไปมาอย่างนี้อ่ะ โอ้โอ๊ยปวดหัวจังเลยเฮ้ยใครก็ได้ช่วยหยุดบ้านฉันทีดิโอ๊ย เฮ้ยบ้านของฉันกำลังจะหักอ่ะเนี่ย ไม่นะโอ๊ยทำไงดีอ่ะใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันไม่อยากอยู่บนที่สูงๆอย่างนี้อีกแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยฉันอยากอยู่ใต้ต้นไม้อย่างเดิมมาช่วยด้วยทีช่วยด้วย โอ๊ย
ในที่สุดบ้านที่ไม่ค่อยจะแข็งแรงของหมีน้อยก็ไม่สามารถต้านแรงลมได้ทำให้ร่างของหมีน้อยร่วงหล่นลงมาพร้อมกับซากปรักหักพังของบ้านทันที
เจ็บจังเลย
ลิงกับลุงกระรอกรวมทั้งฝูงนกได้ยินเสียงเอะอะโวยวายจึงรีบตามมาดู
เป็นยังไงบ้างล่ะหมีน้อย
ขาหักหรือเปล่าน่ะไหนไหนขอลุงดูหน่อยสิ
เจ็บจังเลยอะแล้วฉันจะเดินได้เหมือนเดิมไหมเนี่ย โอ้ยฉันไม่น่าหาเรื่องขึ้นไปอยู่บนที่สูงๆแบบนั้นเลยอะอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยก็ปลอดภัยแล้วก็สบายดีแล้วด้วย
พวกเราบอกเธอแล้วไง ว่าอยู่ข้างบนนอนน่ะ มันอันตราย แล้วนกอย่างพวกเราก็ต้องระวังตัวตลอดเวลา แต่ธรรมชาติอะนะ ก็สร้างมาให้พวกเราอาศัยอยู่บนฟ้า ส่วนเธอก็ต้องอยู่บนพื้นดินนะหมีน้อย
ใช่ และอีกอย่างพวกนกอย่างเราอะนะ ไม่เคยดูถูกสัตว์ที่อยู่บนพื้นดินอย่างพวกเธอด้วย
เอาละเอาละหมีน้อยไม่เป็นอะไรมากก็ดีแล้วล่ะแต่ก็จำไว้เป็นบทเรียนกันแล้วกันนะที่หน้าที่หลังเนี่ยคิดจะทำอะไรก็อย่าเอาแต่อารมณ์ต้องคิดทบทวนให้ดีก่อนเข้าใจไหม
ครับคุณลุงกระรอกต่อไปเนี้ยหมีน้อยจะไม่เป็นหมีเจ้าอารมณ์เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็อวดเก่งอีกแล้ว
มา งั้นเราช่วยกันพยุงหมีน้อยไปนอนที่ใต้ต้นไม้ตามเดิมดีกว่า เดี๋ยวลิงจะทายาให้เธอเองนะ
จากนั้นมาหมีน้อยกับฝูงนกก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หมีน้อยเลิกเป็นหมีเจ้าอารมณ์ ก่อนจะทำอะไรมันมักจะคิดทบทวนให้ดีก่อนเสมอ ว่ามันทำได้ไหม หรือเป็นอันตรายต่อมันหรือคนอื่นหรือเปล่า